five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes ครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอา บทความหนึ่งนะฮะมาจากเว็บไซต์ชื่อว่า The Making of a Millionaire นะฮะเป็นคนเขียนชื่อว่า Rocco Pandola นะฮะน่าสนใจเพราะว่า เขาเนี่ยอายุ สี่สิบหก แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาสนใจเรื่องเงินมากเลยเพราะว่าระหว่างทางที่เขาใช้ชีวิตมาเนี่ยเขาก็ทำข้อผิดพลาดมากมายนะครับ แล้วเขาก็ได้รวบรวมสามข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องเงินที่เขาบอกว่าถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเขาจะแก้สามเรื่องนี้นะฮะมาดูว่าเอ๊ะสามเรื่องนี้นะฮะสำหรับคนที่อายุสี่สิบหกนี่ซึ่งก็มา เลยครึ่งทางการทำงานแล้วเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า เขาจะซื้อหุ้นเนี่ยนะ ซื้อหุ้นเนี่ยนะฮะ แล้วทิ้งไว้อย่างน้อยๆสิบห้าปี นะฮะ คือ ฟังดูก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะนานมากทีเดียวเขาบอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาเสียใจมากคือเขาซื้อขายหุ้นเนี่ย เยอะเกินไปแล้วมันก็จะมีช่วงเวลาที่เขาออกจากตลาดไปเลยนะฮะในช่วงเวลาที่ตลาดไม่ดีนะครับเขาก็จะออกจากตลาดไปเลยนะเขารู้สึกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะครับเขาบอกว่าเขาใช้อารมณ์ในการซื้อขายหุ้นเนี่ยเยอะ นะฮะตามเพื่อนอะไรนู่นนี่เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้กำไรนะแต่เขาคิดว่าทั้งหมด ถ้าเริ่มวันแรกที่เขาซื้อหุ้นเลยเนี่ยนะฮะ ช่วงแรกๆหรือปีแรกที่ซื้อหุ้นเลยแล้วเขาไม่ขายเลยเนี่ยนะฮะป่านนี้เนี่ยเขามีเงินเยอะกว่านี้เยอะนะครับ อันที่สองนะครับน่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าเขาจะ ไม่ใช้ credit card not once นะใช้คำนี้เลยนะฮะ บอกว่าเอ่อเขาเนี่ยเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตแบบโหดร้ายมากๆแล้วก็ แล้วก็กดเงินจากบัตรเครดิตเลยจนจนกระทั่งเป็นเรื่องราวใหญ่โตกว่าจะแก้เรื่องบัตรเครดิตได้เขาก็ใช้เวลาหลายปีเขาบอกว่ามันไม่ได้แค่ดึง ใช้คำว่าไม่ได้ดึงแค่เรื่องเงินจากเขาไปอย่างเดียวนะมันใช้มันดึงสุขภาพจิตเรื่องความสัมพันธ์ของคนรอบข้างหรือแม้แต่เขารู้สึกว่าส่วนหนึ่งอ่ะ เขาเขาอาจจะเคยทำนิสัยไม่ดีใส่หลายๆคน นะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบัตรเครดิตนะครับ อันที่สามเขาบอกว่าเขาจะซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่สามารถทำเงินได้ด้วยก็คือเหมือนกับซื้อให้ซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออะไรต่างๆนานาให้เช่านะฮะ เขาบอกว่าเขาว่าเอ่อไปทำงานที่ซานฟรานซิสโกตั้งยี่สิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นเขาเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน ที่อยู่มันก็แพงนะแต่เขาบอกว่ามาเทียบกับตอนนี้เนี่ยคือมันคนละเรื่องเลยนะฮะคือถ้าตอนนั้นเขาซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้เนี่ยหรือว่าซื้อซื้อไว้เพิ่มจากที่เขามีอยู่เนี่ยนะฮะมันน่าจะช่วยเขาได้เยอะแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าเขาอ่ะเอ่อตอนแรกเขาคิดว่าการเช่าไปเรื่อยๆก็ก็ดีก็สบายดีไม่ต้องดูแลอะไรมากก็คือเขาก็เลยเช่าไปเรื่อยๆแต่เขาบอกว่าเอ๊ะกลับมาคิดอีกทีหนึ่งอ่ะตอนนั้นเนี่ยสู้กัดฟันซื้อไปดีกว่านะครับแล้วก็ยอมอาจจะ เรียกว่าต้องใช้เงินน้อยหน่อยในช่วงแรกนะก็ก็ก็น่าดีกว่าเพราะตอนนี้โดยเฉพาะคือเขาเขาพูดถึงซานฟรานซิสโกด้วยนี่มันก็แน่นอนนะเพราะว่าซานฟรานซิสโกเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหอสังหาริมทรัพย์มันก็ขึ้นแบบ ดุเดือดมากๆนะครับทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์มากกว่าเหตุผลเยอะมากแล้วเรามักไม่คิดถึงอนาคตเยอะเวลาเวลาเราพูดถึงเรื่องเงินนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าสิ่งที่มันเจ็บปวดที่สุดตอนที่อายุเยอะขึ้นมาเนี่ยก็คือการที่เราไม่เข้าใจเรื่องเงินแล้วก็ใช้เงินแบบผิดๆนี่แหละเขาถึงบอกว่าเนี่ยคือสามอย่างที่เขาอยากจะกลับไปแล้วมันก็จะแล้วในอีกขาหนึ่งถ้าเราอดทนอดกลั้นสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนะฮะชีวิตเรื่องการเงินเนี่ยมันจะดีแล้วมันจะสบายเนี่ยด้วยพลังของ ดอกเบี้ยทบต้นหรือว่าผลตอบแทนทบต้นเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกก็คือถ้าเราใช้มันถูกต้องเราก็จะเราก็จะมีความมั่งคั่งแต่ถ้าเราใช้มันผิดเนี่ยเราก็จะมีหนี้มโหฬารเช่นกันนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที